สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 7.8 ครับโจทย์เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมในข้อใดนะครับ มีเส้นทแยงมุมแต่ละเส้นนะครับ เส้นทแยงมุมแต่ละเส้นนะครับ แบ่งสี่เหลี่ยมออกเป็นสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันครับ แต่ละเส้นนะครับแสดงว่าไม่ว่าจะแบ่งทางไหนก็แล้วแต่นะครับจะได้รูปสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับช้อยข้อที่1ครับมีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับเดี๋ยวขอรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนนะครับ มีเส้นทแยงมุมนะครับแต่ละเส้นนะครับ แบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันไหมครับรูปนี้ ใช่นะครับได้นั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราแบ่ง <coughs> ถ้าเราแบ่งด้านนี้ล่ะ แบ่งด้านนี้ล่ะได้ไหมครับ ได้นะครับ ได้ไหม แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีขนาดเท่ากันได้ไหมครับได้นะครับเพราะฉะนั้นรูป สี่เหลี่ยมคางหมูได้นั่นเองนะครับต่อไปรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ลองแบ่งดูนะครับถ้าเราแบ่งตามด้านนี้นะครับได้รูปสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันไหมครับ แบ่งตามนี้ครับได้สามเหลี่ยม2รูปเท่ากันไหมครับได้นั่นเองนะครับ ได้นะครับเดี๋ยวลองแบ่งอีกด้านหนึ่งดู แบ่งเป็นสามเหลี่ยม2รูปไหมครับเท่ากันไหมครับไม่เท่านะครับเพราะฉะนั้น รูปที่เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับมันไม่สามารถแบ่งเป็นสามเหลี่ยมของอย่างที่บอกนะครับแต่ละเส้นนะครับแต่ละเส้นนะครับก็คือหมายความว่าต้องเป็นทั้ง2เส้นเลยนะครับ แต่ว่ารูปว่าวนะครับถ้าแบ่งตามด้านนี้นะครับมันจะไม่สามารถแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันได้เพราะฉะนั้นนะครับ ช้อยข้อไหนที่มีสี่เหลี่ยมรูปว่าวตัดทิ้งไปเลย นี่ตัดทิ้งไปเลย นั่นเองนะครับนี่ก็ตัดทิ้ง นี่ก็ตัดทิ้งไป ช้อยข้อ1กับช้อยข้อ3ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ เหลือช้อยข้อที่เท่าไหร่ครับ เหลือที่ช้อยข้อที่2กับช้อยข้อที่4นั่นเองนะครับต่อไปนะครับ ดูสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ อันนี้ใช่นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูเราพิสูจน์มาแล้วว่าใช่ต่อไปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ แล้วก็มีรูปอะไรครับสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมด้านขนาน เปียกปูนกับด้านขนานนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ แบ่งเป็นสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันไหมครับถ้าแบ่งตามด้านนี้ กับแบ่งตามด้านนี้ เท่ากันไหมครับเท่ากันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ทำไมครับเท่ากันนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วด้านไหนอีกครับด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ เท่ากันไหมครับเท่ากันนะครับทีนี้ทำยังไงดีล่ะครับ ไม่ว่าจะแบ่งตามด้านไหนก็เท่ากันหมดเลย นะครับ ทีนี้ทำไงครับ สี่เหลี่ยมน้องตัวนี้นะครับสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับกับ สี่เหลี่ยมด้านขนานกับสี่เหลี่ยม อะไรครับสี่เหลี่ยม เปียกปูนนั่นเองนะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้ตายตัวนะครับมันจะไม่มีแบบอื่นเลย แต่ว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ นอกจากที่จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับ ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนกันนะ พี่จะพยายามวาดให้มัน นะครับเพราะสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือมันจะมีด้านขนานด้านที่ทำไมกันครับ <coughs> ด้านคู่ขนานเท่ากัน ด้านที่ มันจะมี2ด้านที่ขนานกันนั่นเองนะครับก็คือด้านนี้ขนานกับด้านนี้นั่นเองทีนี้เราเอาสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้เป็น บรรทัดฐานบ้างถ้าเกิดว่าแบ่งตามด้านนี้นะครับ มันเท่ากันไหมครับถ้าแบ่งตามด้านนี้มันเท่ากันนะครับถ้าแบ่งตามด้านนี้นะมันจะเท่ากันแต่ถ้าเกิดแบ่งตามด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ ดูด้วยสายตาก็รู้แล้วครับว่ามันทำไมครับไม่เท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้น สี่เหลี่ยมคางหมูครับใช้ได้ไหมครับสี่เหลี่ยมคางหมูใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัดช้อยข้อนี้ทิ้งไปเลย เหลือช้อยข้อไหนครับเหลือช้อยข้อ4นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนครับตอบข้อ4นะครับสี่เหลี่ยมที่แบ่งกันสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมแบ่งสามเหลี่ยมออกเป็น2รูปเท่าๆกันก็มีอยู่ช้อยข้อเดียวนั่นเองนะครับก็คือ ด้านขนานแล้วก็ขนมเปียกปูนนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ